ครับสบายดีพแม่นพี่น้องสกุลสกุลด์เนาะมาในีการพบเพาะกับมากี่ปอยเซเนลเนาะมันอีกมากี่ปอยสภาพพี่น้องมากอับส้มเนาะหอผักผู้วีดาเนาะอที่เขาผักอยู่ที่ประเทศไทยเนาะมันอีกมากี่ปอยสภาพพี่น้องมาส้มเนาะบรรยากาศหอผักเนาะหอมผักกะรว่วพ่อมา หลายแถวอยู่พี่น้องเนาะนี่ก็คือทา้งข้อห้อทั้งเล้นเดี๋ห้อเนาะเยี่ยมเกล่ะ,ละประมาณสิบกองขวดก็บลายพี่เนอะนี่เนาะคนก็เละเต็มห้อเลยเดี๋ยวก็ส่วนโซน,นะนนั่นรักเลยเนาะก็น่าจะเป็นหอที่ก็เห็ดใหม่เนาะหอที่ก็ความเหตุ นี่พอเป็นนก็ซีเทาพี่เนาะนี่ก็หอที่เขาอยู่เนาทาอยู่นี่สิว่าเป็นอะไรเนาะ ลานหอนี่นี่ก็คือบรรยากาศลานล้างหอหอพักเนาะเขาก็จะปลูกพักเนาะนี่ก็จะปลูกพักเนาะนานล้าง,งเนาะนี่ก็คือบรรยากาศยามเสาเนาะที่หอพักผู้วละพักเกยาะงามเนาะเนาะ มันเิ่งความงามของผักเนาะพี่นอ้องนี่ก็คือผักที่กูปลูกเนาะงามแหงพี่น,น้นนงนองนี่ก็บริเวณส่วนด้านล่งเนาะก็มีต้นมะคุงผักชิงคายหลายเนวอยู่เพี่น้องทางฝั่งหูยหงาแห้งนี่ได้เพี่น้องะกัสุดนี่บรรยากาศด้านหลัางดูตีนผู้เนาะ ีค,คือพักคือปูโคตรงามเลยงามล้ายไปเนาะพักคนที่มาเซาอของอันนี้นะนี่ก็เป็นห้องพักที่ว่าฟรีเนาะทางโรงงานเขาจัดให้สมามวรนปูภาคกินเองไหลไปเนาะโอ้สวรรค์พักเขางามไงทุกคน คางๆห้องพักได้พี่น้องน้านลายพี่น้องนี่ก็คือวิอธีซีบิตของคนลาวเนาะที่มาให้งานอยู่ประเทศไทยเนาะแล้วก็มีให้ปลูกพักเองพี่น้องนี่นี่ก็คือผักที่พวกที่เขามา เห <Cette Goodnight, S 1> ็ุงานอยู่ประเทศไทยเนาะปู่เขาเขางาไม่ดีไปเนาะงามล้าดูม่บจเปอรกระไรมีโอกาสนนามาทาจิบให้ไปเนาะเมืองคนลาเมืงานปะเทศไทยเขาใช้ชีวิตจะไดเนาะนี่แบธรรมศาสตร์ี่เนาะเช้มือีบากิเปอพาไปเนาะมาเมืองพากเนาะบรรยากาศหลังหลัง เดี๋ยวนี่ก็คือล้างหอล้างหอเนาะมีต้นมะละกอมะคุไีเนาะจากต้นได้นี่ก็โซนร้านล้างหอเนาะนี่ ส่วนเขาก็ลังพดหนามพักใครอยู่ที่นี่เนาะนี่งามเฮงให้เขามาเพื่อจะรีบกดติดตามใอ้มาวิจิปไอด้อพี่น้องเนี่ยก็เป็นกรื่องใจท้าหยิปต่อไปเนาะนี่พี่น้องโอ้ยสวนพักพเฮง นะพี่น้องกินกับซอยจุโอ้ยเสียก่อยเนื้อเนาะนี่สำหรับคืนนี้แกบ่มียังหลายเนาะงก็มาดวิวหอพักกับข้อฝากไดไะไรกดแสียกดใจที่ควรคือกดติดตามเนาะเพื่อผู้ฝากรีบหนาของวาวกิปิร์สแนเนาะ